อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เคไวหยิครับ
แคลใบหยิกอ๋อมันมีหลายพันธุ์เหรออันนั้นเหมือนกันไหมอ่ะ
อ๋อก็เหมือนกันนะครับแต่นี้อันนั้นโตกว่าครับ
อันนั้นโตกว่าแล้วนั่นตัวที่พี่เขาถืออะใช่แคลใบหยิกไหม
ไม่ใช่ครับเป็นไดโนเคลครับ
อืม
อู้ทำไมเก่งอ่ะเก่งมากสมกับเป็นลูกของJidapa
เก่ง
Garden จริง
อร่อยไหมอร่อยไหม
อ๋ออร่อยครับ
กินสดไหมกินสดไหม
ไม่กินสดครับ
ไม่กินสดแล้วกินยังไงคะไปทำอะไรได้บ้าง
ๆอันนั้นน่าจะเป็น Scarlet Kale
กินสดกับผัดกะเพราครับ
ซ้ายมือ
เอาไปทำแทนผัดกะเพราหรือว่าเอาผสมกัน
ใช่
เอาผสมกับผัดกะเพราก็ได้นะครับ
อืมเอาไปเคยแบบต้มกินไหม
ไม่เคยครับไม่เคยกินสดครับเพราะว่ากินสดแล้วมัน
ติดไว้ที่ไหน
แต่ก็
แต่ก็กินแต่ก็กินได้ใช่ไหมพอกินได้
แต่ก็กิน
พอกินได้นิดนึงครับถ้าไป
อ๋อ
อ่า
สับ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 ใส่กะเพราน่าจะกินได้อยู่นะครับ
ต้องเป็นชิ้นเล็กๆว่างั้น
ได้ครับ
อ๋อชิ้นใหญ่ๆมันใหญ่ไปอาจจะกลัวๆเหม็นเขียวเหรอ
ที่บ้านมีพื้นที่ปลูกไหมคะ
เป็นทาวน์เฮาส์ค่ะที่บ้านหนูเป็นแค่ทาวน์เฮาส์
อ๋อ แต่มีพื้นที่ใช่ไหม
มีพวกสำหรับพวกหนูอะมีแต่ว่ามันดูรกไปหมดเลยแค่นั้นเอง
อ่ะเดี๋ยวเราถอยก่อนครับอ่ะ
เป็นทำเป็นแขวนก็ได้นะครับ
ตัวอีกตัวหนึ่งเป็น Dazzling Blue สวยมากพี่จะบอกว่าจะได้หลายๆสายพันธุ์ตัวนี้แข็งแรงแล้วสวยมากแล้วได้สองต้นด้วยเห็นไหม
อ๋อคู่นั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เนี่ยนะคะก้านสีม่วงอันนั้นสวยมากบอกเลยมันจะโตแล้วใหญ่มากเห็นไหม
นั่นเหรอ
สองต้นนานใช่ละอันนี้สวยมาก Dazzling Blue ใบมันจะเป็นก้านจะเป็นสีม่วงมันจะสวยแล้วก็เป็นต้นเคลที่แตกแขนงได้มากที่สุด เป็นเคลที่แข็งแรง แข็งแรงมากกว่า แข็งแรงมากกว่าไดโนเคลและก็แตกแขนงได้เก่งที่สุดในบรรดาทุกเคล
ครับ
อันนั้นมี Scarlet แซมมาด้วยถ้าอยากได้นะแต่ลองดูตัวอื่นก็ได้ค่ะ
รัสเซียบ่มีบ่ครับ
อะไรนะ
รัสเซีย
อ๋อ Red Russia พี่ว่ามันไม่เอาไม่พี่ไม่ค่อยชอบมันมีขน
อ๋อ
พี่ก็เลยไม่ปลูกใช่แต่ถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่จะมันรัสเซียมีสองตัวนะคะก็คือ Red Russian ที่เป็นสีม่วงกับเป็น White Russian ที่เป็นสีขาว รสชาติเป็นไงบ้าง เคยกินหรือยัง มันอร่อยเหรอ
หนูอะพยายาม
เมื่อก่อนผมก็มาเอาอยู่นี่
หนูว่าใช่
เอาเหรอ
อ่ะมาพี่เอาต้นเล็กไป
มีหลายคนที่บอกพี่แล้วว่า Red Russian อร่อย
ใช่ หนูว่าหนูกินหมดและหนูชอบอะค่ะไม่เลยไม่รู้สึกว่ามันมีความต่างกัน
ไอ เธอเคยชิมอันนี้หรือยัง
อันนี้เหรอคะ
ใช่
อันนี้ต้นอะไรอะ
ไปชิมก่อน ก่อนที่เราจะอะไรเราต้องชิมก่อน ชิมได้ค่ะเด็ดยอดได้เลยค่ะ
เด็ดได้ จ้อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
กินแล้วนะ หมากฝรั่งมินส์เหรอคะ
เจ้า
เฮ้ย
คือบางทีเราอยากให้ลูกค้าเราได้ลิ้มรสของเวลาที่เราทำน้ำปั่น เวลาที่เราทำน้ำพันเวลาที่เราทำอะไรอ่ะ เราเติมลงไปอ่ะ มันจะมีความหอมขึ้นมาเลย ทำน้ำชงอ่ะ มันจะมีความหอมแล้วสดชื่นมาก พี่อยากให้ทุกคนได้ชิมนะคะ
เฮ้ยอร่อยมาก
บอกเลยว่าเราพยายาม ทำสายพันธุ์อ่ะ เพื่อที่เราจะให้ลูกค้าของเราอ่ะ ไม่ได้ต้องตามหา เพราะมันจะอยู่ที่นี่ทุกอย่าง
เหมือนเคี้ยว
อะไรที่หาไม่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้
หมากฝรั่งอะ แล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นไปเลย
ใช่อ่ะทีนี้เดินไปอีกค่ะ เดินไปอีก
อันไหนอันนี้เหรอ
สีดำจ้ะ
สีดำข้างในเหรอคะ
ที่อยู่ตรงเข่าหนูอ่ะ
นี่คืออ๋อคนละอันกันเหรอคะ
จ้ะ อันนี้คือ black mint อันนี้คือ peppermint
อันนี้กลิ่นแรงกว่า
อันนี้รสชาติดีกว่า
อันนี้อร่อยกว่า
แต่อันนี้จะมีกลิ่น
อันนี้เย็นอ่ะ
อันนี้เย็นเพราะมันคือ spearmint
อืม
หมากฝรั่ง หมากฝรั่งทุกยี่ห้อใส่ตัวนี้ค่ะ มันจะมีความหอม ส่วนตัวนี้จะใส่อะไรอ่ะ ยาสีฟัน
อ่าใช่มันไม่บอกว่าเหมือนแปรงฟันอยู่
แต่รสชาติอันนี้จะดีมาก
อันนี้กินดูกินง่ายกว่านี้
ใช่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  แต่อันเนี้ยบอกเลยว่า มิ้นท์สองตัวนี้ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากกว่าสะระแหน่ แล้วมีคนถามพี่ด้วยว่า สะระแหน่กับมิ้นท์เหมือนกันไหม สะระแหน่อยู่ใกล้ค่ะ
อืม
มันเป็นตระกูลเดียวกัน แต่พี่บอกเลยว่าอันเนี้ยปลูกไว้หน้าบ้าน เอามากินกับข้าวกินกับลาบก็อร่อย เพราะมันมีกลิ่นหอมแล้วมันจะทำให้ระบบหายใจของเรามันโล่ง
อ๋อใครว่าใครเป็นหวัดภูมิแพ้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่มันดูหน้าตามันดูไม่อร่อยมากเลยอะ
อันไหน
<laughs> เนี่ยทั้งคู่เลยหน้าตามันดูธรรมดา
เหรอ แต่พอกินแล้วเป็นไง
ใช่มัน
มันว้าวเลยใช่ไหม
คนละอันเลยอ่ะมันเหมือนผักที่แบบอยู่ริมรั้วอะ
โอ้
แต่แบบอร่อย
รู้ไหมว่ากว่าพี่จะได้ต้นมา พี่ต้องใช้เวลามากแล้วนี่พี่ขยายพันธุ์ เพราะอยากให้ที่สวนของเรามีอะไรที่หายากๆอ่ะให้มาอยู่ที่นี่
อืม
จะได้แบบมีเยอะๆนะคะ ก็พยายามทำให้กับทุกคน
อืม
คือมาแล้วครบเลย ทั้งของทั้งสมุนไพรต่างประเทศทั้งของไทย ผักนี้ที่บอกว่าผักปราบเซียน
ก็สวย
ปลูกยากมากใช่ไหมแต่ตอนนี้คืออลังการงานสร้างมาก
สวยอันนี้สวยเลย อืม
ต่อไปไม่ต้องกลัวแล้วว่าเอ้ยผักหายากไม่ต้องค่ะ ที่นี่เรามีหอม ผักชี โหระพา ซึ่งเวลาเราทำกับข้าวเราเด็ดแค่ยอด2ยอดในการทำกับข้าว1ครั้ง
เย็น ใช่พอแล้ว
เวลาซื้อมาใช่ไหม5 บาท เราบอกว่าเอ้ยไปซื้อตลาดก็ได้5 บาท แต่คุณอย่าลืมนะ5 บาทของคุณคุณใช้แค่กี่ใบ
อืม
แล้วคุณก็ใส่ตู้เย็นไว้ เปิดกลับมาอีก2 วันเป็นไงคะ
เหี่ยวหมดแล้วดำ
เละค่ะเละ ดังนั้นถ้าเรามี1ต้นน่ะ เราจะอยู่ได้ทั้งปีเลย เด็ดยอดยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งสวย ขึ้นช่ายก็กำลังงาม
เอาไปด้วยดิ อ่ะอันนี้ครูค่ะ
อันนี้คือขายหลุมละ10 บาท หลุมหนึ่งเยอะมากเลยนะ
ใช่ เนี่ยแล้ว มันอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
ดูด้วยกันได้ หนูจะเอาไปปลูกลงน้ำหรือปลูกลงดิน
และดินหมดค่ะที่บ้านเป็นดิน
อ๋อ
มาชิมดิ
ต้องชิมต้องชิมคนนี้กำลังสนใจเคลอยู่
เขียวเขียวหรือม่วง
อ๋ออันนี้เขียวค่ะ ดูลักษณะใบนะไดโนเคลที่มันมีใบอยู่ที่ก้านจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งต้นจะอ้วนใหญ่กว่ากับไดโนเคลที่มันมีก้านแต่ไม่มีใบ อันนี้คือก้านมีก้านไม่มีใบ ใช่หนูเอาหลายๆอันค่ะ เวลาเราปลูกเราจะได้รู้ว่าอ๋อฉันชอบอันนี้เวลาเราปลูกอะไรเราไม่ต้องไปปลูกอย่างเดียวแมน คนละสายพันธุ์อันนี้จะใบงุ้มแต่ว่าใบของมันจะมีใบกาบใบอ่ะกาบใบมันจะเรียวขึ้นไปเลยที่อันนี้จะมีก้านแบบนี้มันจะไม่เหมือนกัน เราเอาหลายๆแบบแล้วปลูกเราจะได้รู้ว่าอ๋อฉันควรจะปลูกชนิดไหน
โอ้แต่ก้าน
ค่ะ
ลูกมากล่าสุด ตอนนี้ที่บ้านมีเลยตายเรียบเลย
ลองดูนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่จะทำเป็นโปรเจกต์ใหม่คือตอนนี้คือเวลาที่เราปลูกผักไฮโดรอ่ะมันจะโตไวมากกว่าปลูกผัก ที่อยู่ใน
ไม่ดี
ดิน ดังนั้นพี่จะเอาตัวเนี้ยคนชอบมากเลยเดี๋ยวพี่ขอถอยกล้องก่อนนะ นี่ รู้ไหมว่าเนี่ย มันสวยมากแล้วมันว้าวมากอันเนี้ยคือความจริงแล้วอ่ะ พี่ให้น้องปลูกน้องเขาบางอันเขาเอาสองอันอ่ะยัดใส่อันเดียวแต่นี่คือรูเดียวนะคะ
อ่า อ่า
นี่แล้วเราดูแล้วดูนี่ดูสิ่งที่พี่จะให้เธอดู ความพิเศษของมันคือตรงนี้ คือดินของเราถ้าเป็น peat moss หนูเอา peat moss ผสมขุยมะพร้าวใส่ในหลุมแล้วรดน้ำแบบฉ่ำเปียกก่อนที่เราจะเอา peat moss ลงในถาดอย่าทำใส่แห้งนะ แห้งไหม
ใช่
แห้งใช่ไหมเขาไม่ทำค่ะ เอาน้ำ PSB หรือแบคทีเรียวัดแสงก็ได้หรือน้ำเปล่าก็ได้เทลงไปแล้วคลุกให้มันเปียกแล้วกำแล้วน้ำมันไม่ไหลออกมาแต่ว่ามันกำไปเป็นก้อนแสดงว่าใช้ได้แล้วค่อยเอาใส่ในหลุมมันจะสวยมากทำใหม่นะ ใส่ในหลุมพอใส่ในหลุมเสร็จหนูดูตรงนี้ค่ะรากมันสวยหนูเอาตัวนี้แล้วก็ จิ้ม
ค่อยๆลง
ใช่แล้วตั้งในร่ม7 วันเธอจะได้ต้นอันนี้รู้ไหมมันคือ celery มันไม่ใช่ขึ้นช่ายด้วยซ้ำ
อ๋อ
มันจะแตกกอใหญ่มากแล้วมันจะฟูนี่พี่จะทำ ใหม่ให้ดู เอาอันนี้ไปปลูกลงในแล้วก็ใช้ peat moss มันจะงามมาก
คือแค่เริ่มต้นก่อนแค่นั้นแล้วก็พอแล้วก็มาปลูกในดิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่โอเคไหม
คือ
อันพวกนี้ได้หมดเลยเนี่ยค่ะ กิ่งแขนงอะไรทุกอย่างตัดชำในน้ำพอติดรากแล้ว อันนี้ต่อไปถ้าเธอมาอีกเดือนนึง เธอมา
มันกำลังจะเลื้อยหมดแล้ว
ดูนะพี่จะให้เธอมาเก็บมะเขือเทศ อันนั้นก็เป็นพริกอีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้เป็นพริกสายพันธุ์เขาแพะ เขาแพะจะลูกใหญ่มากแล้วดกฟูเหมือนของต่างประเทศพริกกลุ่มนี้พริกใหญ่ๆพริกบิ๊กกิมอะค่ะ มันจะไม่ยืนต้นเหมือนพริก ชี้ฟ้า มันจะต้องเลื้อยมันเลื้อย เราจะต้องพันขึ้นค่ะ คนต่างประเทศที่เขาปลูกแล้วเขาสวยก็คือเขาจะโยงขึ้นเพดานเลย แล้วมันจะขึ้นแบบนี้เหมือนมะเขือเทศ อันนี้เหมือนกันพี่ก็ต้องโยงขึ้น
เดือนหนึ่งใช่ไหม
แมน
เดี๋ยวผมเดี๋ยว
เดือนหนึ่งนะ มีแมวไหม
ไม่มีค่ะ
อันนี้คือ กัญชาแมว จะแถมกัญชาแมวไปด้วย อันนี้ค่ะ กัญชาแมว อันนี้สวยมากค่ะทุกคนดูนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแนนจะเอาต้นกล้าของเขาไปปลูกลงในดินนะคะ โดยใช้พีทมอสนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใครที่อยากชมนะคะ การปลูกผักของแนนวิธีนี้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาต้นกล้าไฮโดรโปนิกที่มีรากระบบรากแบบนี้เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวแนนจะดึงให้ดูหนึ่งต้นนะ มันง่ายมากเลย แล้วก็โตไวด้วยเนี่ยค่ะ หนึ่งต้นจะมีรากแบบนี้เราไปจิ้มลงในพีทมอสทุกคนมันก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ใครอยากเห็นติดตามเพจแนนไว้นะคะ แนนจะลงให้ดูนะ สวยมาก อ๋อ เห็นแล้วกรี๊ดเลย
ใช่หนูก็เห็นกรีดเหมือนกัน
เดี๋ยวมันต้องเจอของจริง เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำมาฉีดก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ